กระแสที่ฮือฮามากครับอดีต
ครับ
Miss Universe Thailand นะครับ
ฮะ
น้ำเพชรออกมาประกาศจะลงประกวดนางงามอีกครั้ง และตอนนี้เนี่ยความรักของเธอกำลัง in love กับหนุ่มมหาเศรษฐีภูเก็ตด้วย
หวานเสียภูอ่ะบอส
ให้ดูภาพนิดนึงหน่อยดีกว่านะครับอ่าเช้าวันนี้เรามาคุยกันหลายเรื่องเลยดีกว่า
นี่ ครับ
ขอต้อนรับน้ำเพชรนะฮะนามสกุลของเธอเนี่ยนะฮะต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ออกรายการนะผมจะเป็นคนที่อ่านยากมากนะฮะ น้ำเพชร
สุนันนิพาค่ะ
อ่า
สุนันท์นิพา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับคุณน้ำเพชร
มันเป็นตัวสะกดไงที่
ะ
ใช่ครับผม
มันยากเป็นยังไงบ้างเห็นว่ามีการไปสมัคร Miss
International Thailand
International Thailand สองพันสิบห้า
International Thailand ใช่ไหมครับ
ใช่ไหมคะ
เออ
นะฮะหนึ่งปีผ่านมามงกุฎก็ยังไม่คืนถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่นี่นี่
นี่นี่ ตัวไหนนะฮะที่ยังไม่คืนตัวบนใช่ไหม
ไหนฮะตัวไหนฮะ
ตัว
ครับ
กระมวลค่ะ
บนสุดใช่ไหมคะ
วันนี้นะคะเราจะมารับประมูลมงกุฎกัน
<laughs> มงกุฎเยอะมากอ่ะ
ทำไมยังไม่คืนนะฮะอันนั้น
ก็เราได้แล้วอ่ะใช่
เออ
ค่ะแล้วแล้วจริงๆจริง
ไหมมัน
ๆ เราเราเราได้มาเลยไหมหรือ พอเราถูกปลดเราต้องคืนเขาไหมอะคะจริง ๆ แล้วอะ
ครับ
คืออันนี้หนูก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันนะคะแต่ว่าเอาในความตามหลักของเกณฑ์การประกวด
ค่ะ อือฮึ
หรือว่าเกณฑ์การแข่งขันทุกอย่างอ่ะ
ครับ
คนชนะหรือคนที่เป็น winner แล้วก็ต้องได้รางวัลทุกอย่างใช่ไหมคะแล้ว
ครับ อ่า
ครับ
ที่เหลือคือเอาให้มาแล้วอ่ะ แล้วเอาคืนไปมันก็
จะมายึดได้ยังไงใช่ไหมเป็นของฉันแล้ว
แปลกไหม
แล้วอย่างนี้เราเราไปประกวดอีกครั้งหนึ่งกลัวไหมว่าจะเกิดปัญหาแบบเดิม
ใช่
จะถูกปลดอะไรอย่างนี้อีก
ไม่กลัวแล้วค่ะ เพราะว่าทุกๆอย่างมันแบบมันเข้ามาแล้ว
ค่ะ
อืม
แข็งแรงแล้ว
มันแบบ ใช่ค่ะ ทุกอย่างคือเราเหมือนแบบอะไรที่เลวร้ายที่สุดแย่ที่สุดแบบ
<laughs> ค่ะ
เสียใจที่สุดก็ผ่านมาแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่แบบจะไปเจออะไรอีกครั้งหนึ่งก็ไม่น่าจะแบบ
อืม อือหือ
ไม่น่าจะเสียใจเท่าไหร่
ค่ะ ครั้งแรกกันเนาะต้องเสียใจที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้รู้สึกแข็งแรง
ครับ
ไม่กลัวแล้วปัญหาอะไรเข้ามาเลยอย่างนี้ป่ะคะ
ไม่เครียด
ใช่ค่ะ
จริงๆ แล้วน้ำเพชรเนี่ย ผมขอถามก่อนนะ Miss International เนี่ยมันคืออะไรเวทีเนี่ยเพราะว่าติดตามข่าวแล้วยังงงอยู่เหมือนกับใครก็ได้สามารถสมัคร
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับดียังไง
ค่ะก็คือสาวไทยที่อายุตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ ยี่สิบสี่ ปีใช่ค่ะก็คล้ายๆกับก็คล้ายๆกับเวทีที่เคยประกวดมาค่ะเป็นเวทีที่ใหญ่ระดับประเทศเหมือนกัน
ครับ ครับ
แล้วผู้ชนะเนี่ยก็จะไปประกวดต่อที่ประเทศญี่ปุ่น
อือหือ
ครับ
ใช่ค่ะ เหมือนพี่พอลลี่
แต่งงานแล้วได้ไหม
ค่ะ
คะ
แต่งงานแล้วได้ไหม
นานแล้ว
แต่งงานแล้วได้ไหม
แต่งงานได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ต้อง
แต่งงานไม่
อ่า
โสด
ได้
ต้องโสด
หรือได้รับตำแหน่งจากเวทีอื่นมาแล้วได้ไหม
ก็คือเหมือนกับมันไม่ได้จำกัดสิทธิ์อะค่ะ เพราะว่าเวทีนี้เป็นเวทีที่แบบเป็นเรียลิตี้ครั้งแรกของประเทศไทยเลย
ครับ
ค่ะ
คือปกติ
เออ
Reality
เป็นเรียลิตี้ด้วย
ค่ะ
คือผู้เข้ารอบ สิบสอง คนสุดท้ายในในเวทีนี้ค่ะ ก็จะไปอยู่เหมือนบ้าน เอ เอฟ เหมือนบ้านเดอะสตาร์เลยค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ไปเรียนเป็นบุคพัฒนาบุคลิกภาพเป็นการเป็นนางงามการยิ้มการเดินการไหว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็คือจะมีกล้องจับเรายี่สิบสี่ชั่วโมงอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ แล้วก็เหมือนกับสอน acting สอนการแสดงแล้วด้วย
อ
ครับ
ใช่เพราะว่าเตรียมพร้อมที่จะเป็นนางงามก็ได้ร้องเพลงก็ได้เป็นดาราก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ืม อื
ครับ
ไม่เลยอย่างนี้เราไม่ไม่กลัวเครียดเหรอครับถ้าสมมติว่าเราได้มงกุฎอีกแล้วเขาขุดภาพเก่าๆเราออกมา
ม
สาธุอยากได้มากเลยค่ะ
อ้าวกลัวไหมกลัวไหม
คือหนูว่าขุดขุดอะไรมันก็เดิมๆแล้วหนูคิดว่า
เพราะว่าภาพเก่าเรานี่หนักอยู่เหมือนกันนะ เออ
คนไทยน่าจะอยากเห็นภาพใหม่ๆอะเนาะ
อ่า
คุณจะต้องได้ตำแหน่งอะไรถึงจะหยุดประกวดสักทีทีมงานอยากรู้
<laughs> ภาพ ก็คือถ้าได้ตำแหน่งนี้ก็หยุดค่ะ
อ่ะถ้าได้ตำแหน่งนี้หยุดแต่ถ้าไม่ได้ตำแหน่งนี้ไม่หยุด
หยุดค่ะ ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง
เออมันก็มีหลาย
อืม
มันอยู่ที่
เวทีเนาะ
ใช่
มันอยู่ที่ความสนน่าสนใจนะคะพี่วู้ดดี้คือเหมือนกับว่าหนูจะไม่ประกวดอีกแล้วก็ได้
ครับ
แต่การที่หนูลงประกวด Miss International เพราะว่าเป็นเวทีนางงามที่เป็นเรียลิตี้คือ
ค่ะ
อืม
เหมือนทุกคนจะเห็นเราหมดแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหนูก็ ต้องบอกเลยหนูอยากมาพิสูจน์ตัวเองด้วย
ครับ
อือหือ
อยากให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยภาพที่คุณเห็นเราภาพที่แบบทุกคนสร้างให้เราเป็นมาแบบเนี้ยจริงๆเราเป็นตัวตนแบบไหนแล้วการเป็นเรียลิตี้คนเขาดูเราตลอด
ครับ
ค่ะ
ใช่อยากจะให้เห็นตัวตนของเราที่แท้จริง
ครับ
ก็ยังมีเวลาเนอะอายุยี่สิบสามใช่ไหมคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีเวลาอีกสองปีปะ
สองปีค่ะ
ใช่ไหมเออ
แต่ล่าสุดเนี่ยน้ำเพชรก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสอง Miss Hawaiian Tropic International สองพันสิบห้า ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับคุณผู้
โอ้โ
ค่ะ
ชม
ห
นะเว้ย
มงกุฎอันไหนเอ
อัน่เล็กๆค่ะ
ย อันกล
อัน
อันนี้จะเป็นนางเหมือนนางแบบอะเป็นเป็นเวทีที่เป็นกึ่งนางแบบ
าง ค่ะ
ครับ
มงกุฎก็จะเล็กค่ะ
อืม
แล้วก็ได้รองอันดับสองก็ยิ่งเล็กๆเลย
อื
นี่
ม
ออกจะน่ารัก
นะครับ
แล้วแล้วอันนี้คือคือยังไงคะ
แบ๊วแบ๊ว
คือให้เขามันจะไม่เหมือนนางงาม แต่ว่าจะเป็นเหมือนประกวดนางแบบอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะจะออกเป็นแนวนางแบบเลยค่ะจะแบบเออเน้นความเซ็กซี่เน้นความที่แบบเป็น present body ของตัวเอง
อืม
การเดินอะไรทุกอย่างก็
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่การเดิน
ครับ
จะไม่เหมือนกัน
จริตจะต้องเป๊ะมาก
อ
มีคนถามว่ากุ๊บื
แล้วก็
ม
กิ๊บไปไหนคะตอบได้เลยว่าไม่ทราบครับวันนี้เออ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวถามให้นะคะ
ตอบตรงๆเลย
หนูดูคลิป
เดี๋ยวบอก
ไม่รู้ครับ
ค่ะ
อ่า
ลิ้นยาวมาก
เวทีนั้นเนี่ยเขาไม่แคร์ภาพเก่าด้วยถูกไหมครับ
เวทีนี้เป็น international ค่ะแล้วก็ประกวดกับฝรั่งด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบว่า
อืม
กองประกวดแคร์เรื่องแบบคอมรถเนาะเป็นพริตตี้รถอย่างเงี้ยฝรั่งก็เหมือนเวลาที่แบบถ่ายแบบ
อืม
ภาพแบบ body nude nude มาอะไรเงี้ยอาจจะแบบ
อืม
คงจะแรงไปแต่อันนี้มันเป็นนางแบบค่ะทุกอย่างคือศิลปะ
แต่เวทีนี้เซ็กซี่อยู่แล้วอะเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยคงจะไม่ไม่มานั่งแคร์ภาพอะไรที่มันที่มันเซ็กซี่ที่ผ่านมาใช่ไหมคะ
เซ็กซี่นะ แต่เรา แต่เราคงไม่เครียดใช่ไหมถ้าสมมติว่าปกติไปเวทีไหนเนี่ยเราได้แต่มงกุฎเลยถ้าเวทีนี้ไม่ได้ก็ไม่เครียด
ตกรอบแรกก็มีค่ะบางเวที
อ๋อ
อืมก็เหมือนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
อืม
แล้วแล้วมันมีประเด็นหนึ่งนะคะ ที่มีนางงามคนหนึ่งเสพยา แต่ไม่ถูกปลด แต่กับเราที่ถูกปลดแล้วมีประเด็นแบบแฟนคลับ
ครับ
แต่ละฝ่ายออกมาโจมตีกันนะคะ อันนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
คือหนูรู้สึกว่า เอาความคิดเห็นส่วนตัวหนูเลยคิดว่าคนทุกคนอ่ะมันพลาดพลั้งกันได้
อืม
ครับ
อือหือ
คือแต่ว่าตรงนี้อ่ะคือพี่เขาอาจจะแบบ ได้อยู่กับผู้ใหญ่ที่ใจดีอะไรเงี้ยอยู่กับแบบเหมือนต้นสังกัดที่แบบพร้อมที่จะให้โอกาสแล้วก็
ค่ะ
เมตตาเราตลอดอะไรเงี้ยคือเหมือน
อือหือ
เออ
คนเรามันมีความแบบผิดพลาดได้อยู่ตรงนี้อยู่ที่สังคมจะให้อภัยกันมากกว่า
นี่
คือส่วนตัวแล้วคือแบบทำไมหนูไม่ถูกปลดแล้วอีกคนนึงถูกปลดมัน มันบอกไม่ได้จริงๆว่ามันถ้าเราไม่ได้อยู่ในสถานการณ์นั้นไม่ได้อยู่ในช่วงเวลานั้นเราจะไม่รู้หรอกว่าตอนนั้นมันต้องเป็นไปยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้อยากที่จะให้กำลังใจกันทั้งสองคนมากกว่าทั้งหนูแล้วก็ทั้งพี่พรด้วย
ค่ะ อือหือ อือหือ
นี่เดี๋ยวนี้ดูเขาแบบว่าสดชื่นล่าเริงนะครับเพราะว่าความรักของเขานี่สีชมพูแล้ว
อืม อ่า
คบกับนี่เลยเศรษฐีตั้มนะครับผมที่อยู่ที่ภูเก็ตใช่ไหมพี่คบกันนานนะครับ
คือคือคบกันแต่คบกันแบบเป็นเหมือนพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อ๋อยังไม่เป็นแฟนกัน
แล้วก็แบบไม่ใช่เศรษฐีนะคะ
อ้าว
เป็นคนธรรมดาเลยค่ะเป็นแบบ
แล้วคุณไปเอามาจากไหนเศรษฐีตั้มอะไรเนี่ย
เขามีนี่เลยรีสอร์ทเดี๋ยวจะเปิดอีกเนี่ยที่เขาหลักเนี่ยจังหวัดพังงาเนี่ยเขารวยมากเลยนะ
ข่าว ข่าวก็เวอร์ข่าวก็เวอร์ไปคือพี่ตั้มเนี่ยเป็นเป็นคนภูเก็ตค่ะเคลียร์เคลียร์ให้ก่อนเลยแต่ว่าคือแบบก็เหมือนทำงานกับที่บ้านเนี่ยแหละแต่ว่าไม่ได้แบบ
อ่า กำลังทำรีสอร์ทอีกใช่ไหมตรงเขาหลัก
คือทำแต่ว่าก็ไม่ได้ใหญ่เป็นอภิมหาเศรษฐีขนาดนั้นคือเป็นคนธรรมดาติดดินมากเป็นคนเซอร์เซอร์
ทราบทราบมาว่าทราบบอก ทราบ ทราบมาว่าไปเที่ยวต่างประเทศกันด้วยนี่ใช่ป่ะ
โอ๊ยไปกันหลายคนค่ะไปดูไปดูงานกันมา
จริงเหรอไปประเทศ
ไปไหนมา
อ๋อ
ไปญี่ปุ่นค่ะ
ญี่ปุ่นแล้วคบกันนานหรือยังอะคะ
อืม
ก็ประมาณเกือบจะปีหนึ่งแล้วค่ะอีก
อืม
โอ้
ไม่ใ
อืมกำลัง
โห
ช่
สวีทเลยนะเกือบ
นี
แต่ว่า
ปีเนี่
่
แต่ว่าเคลียร์ไม่ใช่ไม่ใช่มหาเศรษฐีมากเป็นคนธรรมดาเลยเป็นวัยรุ่นเป็นเด็กแบบวัยรุ่นธรรมดาเลย
ย
อืม
จริงๆ
นี่ ขอบอกอะไรหน่อยได้ไหม
ครับ
นะครับสวยขึ้นเนาะ
สวยขึ้นนะอันนี้เรื่องจริง
เออนะฮะแล้วขอถามนิดนึงนะฮะ
นี่
เราจะไม่พูดถึงชื่อนี้แล้วใช่ไหมบัวขาวไม่พูดถึงแล้ว
เราไม่พูดถึงแล้วค่ะชีวิตนี้จะไม่มีคำว่าดอกไม้
เอ
<laughs> ดอกไม้นั้น
อ เออ
อืม
จนถึงวันนี้เรายังไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นเนาะ
ฮะ
โอ้
เคลียร์ให้อีกทีนะ
ได้ได้เอออยากรู้
สักนิดสักนิดครับสักนิดยังไง
อ๋ออ๋อจะเคลียร์เหรอฮะอ่าได้เชิญ
เนี่ยอยาก
อ่าเคลียร์ให้อีก
เลยครับเชิญเลยครับ
รู้
เอาว่า
ทีหนึ่ง
อ่าอ่า
มา
เรื่องของเรื่องเนี่ยก็มีอยู่ว่าหนูไปเรียนที่โรงเรียนนั้นถ้าพูดไม่จริงนะขอให้ตกรอบเลยอะ
อ่า
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อไม่สวยแล้วตกถ้าพูดไม่จริงขอให้ไม่ได้ตำเออไม่ได้ตำแหน่งอะไรอย่างงี้นะคะ
อืม
อ่า
ก็คือเหมือนกับหนูไปเรียนที่ที่โรงเรียนนั้นแล้วก็เหมือนรู้จักกันมาผ่านรุ่นพี่ที่ชื่อพี่ต่อเป็นเจ้าของ อี แม็ก เป็นบราซิเลียนjiu jitsu
อืม
ตอนนั้นพี่เขามีปัญหาเดี๋ยวเคลียร์เร็วๆเลยเนาะพี่เขามีปัญหาในเรื่องของการต่อยมวยไทยจะต่อยไม่ได้แล้วพี่ก็จะไปชก เอ็ม เอ็ม เอ แล้วก็เหมือนกับอะอะไรชีวิตเขาพลิกผันมาไปชกไทยไฟท์พอชกไทยไฟท์เสร็จปุ๊บก็นู่นนี่นั่นมารู้จักกันมาเรื่อยๆนานเข้านานเข้าหนูก็ไปเรียนค่ายพี่เขาเสร็จปุ๊บ ตัวหนูหนูไม่รู้แต่สำหรับตัวพี่เขาพี่เขาคงปรารถนาดีตอนช่วงนั้นหนูมีกระแสแบบ
ค่ะ
หนักอ่ะเขาก็เลยแค่ให้สร้อยทองกับพระมา
ครับ
เป็นของขวัญวันเกิดเหมือนแทนความรู้สึกดีๆที่พี่มีให้น้องแต่พอข่าวเขียนมาแบบเนี้ยหนูก็เลยแบบอ่ะถ้าเรื่องจะจบแบบเนี้ยหนูก็โอเคเพราะว่าหนูไม่ได้เป็นอะไรกันอยู่แล้ว
อือฮึ
อืม
เพราะว่าคือบอกว่าตลอดที่ผ่านมาหนูก็หนูไม่ได้อยากจะมาเปิดตัวว่าแบบเออเราคบกับใครเราดูใครเราอะไรอยู่อะไรเงี้ยแต่สำหรับพี่บัวขาวไม่ใช่แน่นอน
ครับ อืม
เพราะว่าหนูก็ให้ข่าวว่าหนูหนูดูใครมาเป็นปีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ค่ะ
อ่า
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 เคลียร์เคลียร์ลงตัว
เคลียร์
เคลียร์
ลงตัว
เคลียร์
เคลียร์นะคะ
ตามนั้นเพราะถ้าโกหกก็คือไม่ได้ตำแหน่ง
ประเด็นที่หลายคนสงสัย
คือตอนนี้หนูก็เครียดมากที่แบบ เวลาไปไหนอย่างเงี้ยพอพูดชื่อน้ำเพชรปุ๊บอ๋อน้ำเพชรบัวเหรออะไรอย่างเงี้ยคือน้ำเพชร
ครับ
อืม
รู้สึกไม่สบายใจ
บัวขาวใช่ไหมครับ
อืมอืม
อ่า
น้ำเพชรรู้สึกไม่สบายใจแล้วก็รู้สึกนอยที่แบบ
อืม
ครับ
เฮ้ยเราไปเกาะเขาดังเหรอหรือว่าอะไรอะไรเงี้ยทั้งทั้งที่เราก็เดินมาบนชีวิตเส้นทางชีวิตของเราเองที่ไม่ไม่ได้เดินร่วมกับเขามาเลยอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะข่าวมันก็คือข่าว
อ่ะ
เราก็เดินหน้าของเราต่อไป
เราให้กำลังใจเนาะเออ
แล้วก็
ค่
ในการประกว
ขอให้ได้
ะ
ดครั้ง
ตำแหน่ง
ส
นี้
ในการประกวดนะคะ
าธุ
ขอให้มีแต่เรื่องราวดีๆนะคะ
จริง
การประกวดครั้งนี้ก็ผู้ชนะจะได้ไปประกวดต่อที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยนะคะ
ครับ
โอ้โห
ใช่เป็นโอกาสที่ดีมาก
ก็หวังว่าคุณจะได้คว้าตำแหน่งนี้มา Miss International
ค่ะขอบคุณค่ะ
ที่ที่สั้นๆเลย Miss International
Miss Miss International Thailand ค่ะ
Miss International Thailand นะครับ
Miss International Thailand
ยินดีด้วยครับ
ขอบคุณน้ำเพชรด้วยนะคร
ขอบคุณ
ขอบคุณครับคุณน้ำ
ับ
ค่ะขอบคุณ
เพชรครับ
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมงกุฎนี่ไม่ต้องกลับบ้านเดี๋ยวเราขอเก็บไว้
เฮ้ยได้เหรอพี่
ไม่ไม่เราจะเอาไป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 ขายต่อ
โอ้โห
เอาไปขายต่อ
อยากได้อยากได้
คลิปรวดเร็ว
ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เล ย
Woody Talk Channel กด
เร็วๆ
subscribe ด่วน
subscribe ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กดกด
กด
โอ๊ต
กดกด
จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะไม่น่ากด
กด